มา ตอนนี้เรามาต่อกันเลย ด่านต่อไป ด่านที่สอง ดูเวลาแป๊บหนึ่ง เจ็ดนาทีแล้ว เข้าไปไฟได้ มาเลย ไม่มา มาเลย easy ครับตอนนี้ ศัตรูใหม่นี่ก็น่าเกลียดชิบหาย ดูหน้ามันสิ มา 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 นี่มาเลย นี่มา เข้ามา เข้ามา นี่ไง นี่ดูนักเวทซะก่อน นี่ ดูหน้าตาและทรงผมซะก่อน ก่อนที่จะมาสู้ นี่ นี่ ขัดไป ขัดไป นี่ ขัดหน้ามันให้มันเงาๆหน่อย หน้ามันทุเรศชิบหาย ใส่ไป นี่ นี่ยิง นี่ยิง ยิงเข้าไป ชอด ตูม แต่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  ลิ้นโคตรง่ายเลย ได้ เอช พี เลเวลหกแล้วตอนนี้ ได้อาวุธใหม่กับคาถาเวท มาต่อไปได้ฮีโร่ใหม่ มา มา นี่เจอฮีโร่ใหม่ก่อน นี่ซัดสายฟ้ามันเลย จัดไป บวมบวม โคตรโหดเลย เอาเลย เอาเลย ตอนนี้ ฟันมัน ฟันมัน เอาเลย เอาละ ตอนนี้ ฟันมันให้เป็นชุด ออกอาวุธ ออกอาวุธ ใส่มันให้เป็นชุด ด่านต่อไป ไอ้หมึกย่าง มาเลย เป็นหมึกต้องอยู่ในทะเล ขึ้นมาบวกอย่างนี้ได้ยังไง มา ขึ้นมาแล้วก็ต้องกลับลงไป นี่ นี่ ดูหน้าตากับทรงผมซะก่อน นี่ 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 กินซะ นี่ เจอแบบนี้เข้าไปเป็นยังไง เอาเลย เอาเลย ตอนนี้ ชา เชียง แต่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  โคตรง่ายเลย ด่านต่อไป หนึ่งสามตัวมาอีกแล้ว ก็ต้องลงไปตาย จอด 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 ฟัน นี่ นี่ พลัง ดูคนซะก่อน นี่ ของนี้มันต้องขึ้นอยู่กับหน้าตากับทรงผม หน้าตากับทรงผมไม่ได้ถือว่าไม่ผ่าน นี่ ชนะ แต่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  ชอบเสียงเพลงมากเลยครับทุกคน เอาละ ไปด่านต่อไป เช็คเวลาแป๊บ สิบนาทีแล้ว อืม ตอนนี้ก็ต้องเข้าลิ้นเลย มาเจอกับวอนนี่แล้ว โอ้โห กูโดน พูดเหี้ยอะไร พูดมาจากโอ้อวดเลย ตอนนี้ อ่า พูดไป มึงรีบเข้ามาสิ มึงมา มึงมา มึงพูดอวดขนาด มาเลยตอนนี้ ของไม่ต้องขึ้นอยู่กับหน้าตากับทรงผม ใส่มันเข้าไป ใส่มัน พลัง ยิง นี่ ดูคนซะก่อน ก่อนจะมาพูดอะไร มาเลย มาเลย นี่ดูคนซะก่อน มาใส่เชือก นี่ ยัดพลังเข้าไปดูพ่อมดก่อน นี่ นี่ ใส่ไปเป็นชุดเลย นี่ นี่ พูดโอ้อวดอย่างนั้นเหรอ ใส่ไปเลย ใส่ไป นี่ นี่ มา โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้ง แล้วใส่เลย มา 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 เชาะ มา มา อีกนิดเดียว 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 ใส่มัน ใส่มันอีกนิดเดียว เออ ชนะ easy ตอนนี้ก็ไปด่านต่อไป